สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมบอยครับ วันนี้นะครับบอยก็จะนำรถ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ปี 2021 นะครับ ราคาขายน้ำนี้อยู่ที่ 1,298,000 บาทนะครับ เดี๋ยวบอยพาชมชุดแต่งนะครับว่าบอยแต่งอะไรลูกค้าบ้างแล้วก็ในรถมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ ครับผมและนี่คือรถยนต์ Wildtrak นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ที่บอย พูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคันนี้นะครับตัวด้านหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า บอยทำแค่ในส่วนของไฟหน้านะครับ ชุด กระจังหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นชุดเดิมที่มาจากโรงงานนะครับผมตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น ขอบสีส้มนะครับด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้ฟอร์ดนะครับ ตัวของไฟหน้านะครับที่บอยอัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะเป็น ไฟวงแหวนแล้วก็ไฟมาแตงนะครับพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยวตรงไฟวิ่งกลางวันนะครับปกติเนี่ยถ้าเรา ขับรถนะครับก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันสีขาวนะครับตอนนี้พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยปกติจะไม่ติดนะครับตรงไฟ วิ่งกลางวันตรงนี้นะครับจะไม่ติดคราวนี้บอยอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับให้ มันติดเป็นแบบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟคีบมัดแตงนะครับตัวนี้นะครับปกติเนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ3ขีดนะครับ3ขีดตรงนี้แต่ว่าอันนี้บอยเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มข้อไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะครับ และอย่างที่บอยแจ้งไปครับตัวกระจังหน้าเนี่ย ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับตรงกลางก็คือตัวนี้นะครับเป็นสีดำ นะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับตรงนี้แล้วก็โลโก้ Ford นะครับด้านข้างเนี่ยตรงจมูกนะครับเขาเรียกว่าจมูกกันเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak โมเดลปี 2021 นะครับผม ตัว ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับตรงนี้ ตัวรถเองเนี่ยจะมีระบบช่วยจอดเทียบด้านข้างนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเพื่อที่กะระยะในการจอดนะครับ มาดูซุ้มล้อกันต่อนะครับซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยต้องบอกกันว่าอันนี้บอยใส่ของแท้นะครับเป็นของแท้ฟอร์ดนะครับ ก็จะมี ซุ้มล้อขนาด6 นิ้วให้นะครับนี่ฮะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อและยางนะครับที่บอยแต่งนะครับ ล้อและยางเนี่ยจะเป็น ยาง BF นะครับกับ แม็กของFuel นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับสาย ลุยนะครับสายทางเรียบนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับขนาดยางก็จะเป็น265 60 R18 นะครับตัวนี้ ตัวของด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้บอยติดตั้งในส่วนของกันสาดนะครับแล้วก็เบ้ากันรอย มือเปิดนะครับให้ลูกค้านะครับตัวส่วนตัว บันไดข้างนะครับราวหลังคานะครับสำหรับตัว Wildtrak นั้นมีมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงแก้มนะครับตรงแก้มด้านข้างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ bi-turbo นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะครับ bi-turbo ตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมี sport bar ให้นะครับ sport bar นี่มาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำตัดขอบสีส้มนะครับแล้วก็บอยใส่ในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับป้องกัน ริ้วรอยนะครับการเปิดนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้ทำไฟหน้าแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนไฟท้ายให้นะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับผมก็เรียกว่าเพิ่ม ความเท่ให้กับรถของเราเลยนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับตัวนี้นะครับกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงานนะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมาให้4จุดนะครับผมตัวกล้องมองหลังก็จะมีให้นะครับมีให้แต่ว่าเรื่องบอกว่าฝังไว้ในโลโก้ด้วยนะครับเรียกว่า ซ่อนตัวกล้องไว้ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว roller นะครับตัว roller ไฟฟ้านะครับที่มาจากโรงงานนะครับตัว roller เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดจากกุญแจรีโมทได้นะครับตัวนี้นะครับมากดนะครับ นะฮะ ก็เรียกว่ามีความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ไปปิดนะครับ ปิดจากรีโมท นี่ก็จะปิดนะครับ ตัว roller ไฟฟ้าเองนะครับข้อดีนะครับของตัวนี้นะครับก็คือติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็จะมี ตัวสวิตช์ด้านหลังให้ด้วยนะครับในกรณีที่เราเปิดปิดนะครับ อีกตัวนึงนะครับก็สามารถเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ หรือจะเปิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วตัว roller เนี่ยก็ยังที่สามารถที่จะหยุด นะครับหยุดตรงไหนก็ได้นะครับ ปิดขึ้นมานะครับ และฝาท้ายนะครับเป็นแบบ Easy Lift นะครับเมื่อกี้ที่บอยยกนะฮะบอยให้ดูนะฮะ ที่บอยยกเนี่ยยกมือเดียวนะครับยกมือเดียว นี่ครับยกมือเดียวขึ้นไปนะครับก็เรียกว่าน้ำหนักเบานะครับ ตัวรีโมทนะครับตัวรีโมทเนี่ย สมมติในกรณีที่เรา กดล็อกรถแล้วนะครับ ฝาท้ายก็จะถูกล็อกรถไปด้วยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวบอยทำให้ดูนะฮะอันนี้บอยล็อกรถนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ก็ต้องเรียกว่า safety เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวฝาท้ายสำหรับกรณีที่ลูกค้ากลัวว่าเฮ้ยถ้ากดล็อกรถไปแล้ว ตัวฝาท้ายจะเปิดได้อยู่ไหมนะฮะอันนี้บอยลองให้ดูนะฮะว่าไม่ได้นะครับ ตัวรีโมทของเราเองนะจะเป็นตัว keyless ด้วยนะครับ ตัวรีโมทเนี่ย สามารถที่จะ เปิด รถโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจมานะครับ ก็คือแค่สอดมือเข้าไปนะครับ สอดมือเข้าไปตรงนี้ปุ๊บรถก็จะถูกเปิดเลยนะครับ หรือว่าถ้าจะล็อกรถนะครับ ก็แค่สัมผัสตรงนี้นะครับ สัมผัสตัว วาล์วตรงนี้ครับรถก็จะถูกล็อกนะครับ แล้วตัวของ roller นะครับ ก็สามารถที่เปิดจากในรถได้ด้วยนะครับ เปิดจากในรถได้อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัว รถเองนะครับ จะไม่มีตัวดึงถังน้ำมันนะครับดึงฝาถังน้ำมันไม่มีนะครับ เราใช้ตัว2เซนทรัลล็อกแทนนะครับ ก็ใช้ตัวแผงประตูแทนนะครับ แล้วตัวเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดินได้สีส้มนะครับ ผมมา เดินสีดำเดินสีส้มนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้บริษัทตัว ผ้ายาง 5D ให้ด้วยนะครับ ตัว scuff plate นะครับ ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไว้ให้ดูหน้าจอนะครับ โอเค ตัวหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอของWildtrak นะครับ ก็จะมีบอกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีบอกในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเป็นวัดรอบความเร็วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีตัววัดรอบนะครับเดี๋ยววัดนะฮะวัดรอบ ขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็น สีฟ้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงกลางที่เป็นรูปเส้นปะนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นระบบ ในส่วนของรักษารถอยู่ในเลนนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้ นะฮะ แล้วฝั่งซ้ายจะเป็นความร้อนแล้วก็ในส่วนของเกจน้ำมันนะครับ อันนี้คือเมนูที่เราใช้กันส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ที่หน้าปัดเนี่ยตัวที่พวงมาลัยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ ตัวของ รักษารถ แบบเรียกว่า cruise control รักษาระยะห่างให้ได้ด้วยนะครับ ก็เวลาใช้งานเนี่ยสมมติว่าลูกค้าเปิดขึ้นไปปุ๊บครับตัวหน้าจอก็จะขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ มีขีดๆอยู่ อันนี้สามารถที่จะขยับใกล้ๆได้นะครับขยับใกล้ๆได้ด้วยนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเองนะครับ ก็จะเป็นพวกควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับแอร์นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ อย่างสมมติว่าถ้าอย่าง คนนั่งฝั่งซ้ายหนาวเกินไปก็ปรับแยกกันได้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับแยกกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบนำทางนะครับ ผม ตัวโทรช่วยโทร ออก 1669 ให้อัตโนมัตินะครับในกรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุเกิด airbag เกิดระเบิดนะครับทำงานเวลาเกิดการชนแล้ว airbag ทำงานเนี่ยหรือระเบิดเนี่ย เขาสามารถที่จะโทรออก 1669 ให้เรานะครับพร้อมส่งพิกัดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น กระจก ตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับกรณีที่รถ ตามหลังมาแล้วมีไฟสูง เรียกว่าสาดไฟเข้ามานะครับก็ตัวนี้ก็จะดับไฟให้นะครับ ตัว Wildtrak ของเราเองนะครับก็จะมี motion sensor ด้วยนะครับตัวจับการเคลื่อนไหวภายในรถนะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของกรณีที่ ถูกทุบกระจกนะครับมีของมีค่าไว้ในรถเนี่ยรถตัวนี้ของเราเนี่ยก็จะร้องด้วยนะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับหุ้มหนัง เป็นสีส้มเหมือนกันแล้วก็ตรง ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ด้วยนะครับ ตัวเบาะด้านในนะครับตัวเบาะด้านในเป็นสีดำใช่ไหมฮะแผงทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ แอร์แบ็กก็จะมีทั้งหมด7ใบ7ใบนะครับผม ก็มีคู่หน้านะครับคู่หน้า แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงแล้วก็ม่านนิรภัยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์10 speed นะครับตัวเกียร์เนี่ย ก็จะมีบวกลบตรงนี้นะครับแต่ผมลองให้ดูนะครับเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยตรงหน้าปัดเนี่ยสมมติเราใช้บวกลบนะฮะจะโชว์ตำแหน่งเกียร์นะฮะ ตอนนี้รถเราจอดอยู่นะครับก็มันไม่สามารถที่จะบวกเพิ่มได้แต่มันสามารถที่จะลดลงมาได้นะครับลดลงมาได้ นะฮะ ลูกค้าก็จะเห็นนะครับว่าสมมติว่าเราต้องการใช้แค่3เกียร์ก็ลบลงมาให้เหลือ3เกียร์นะครับต้องการใช้4เกียร์ก็เลื่อนมาเป็น4เกียร์ นี่คือข้อดีของเกียร์10 speed ของ Ford นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยก็จะมี โหมด D ใช่ไหมครับขับเดินหน้าปกติ S ก็คือสปอร์ตนะครับแล้วก็ต้องการใช้แบบ manual ก็คือดันมาที่ S แล้วก็ใช้บวกลบนะครับตรงหัวเกียร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วตำแหน่งเกียร์เนี่ยมันก็จะขึ้นฝั่งนี้แทนละใช่ไหมฮะ อันนี้คือใช้แบบเกียร์ธรรมดานะครับลากเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ ต้องแยกกันฮะระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายคือ ต้องการดูสถานะเกียร์นะครับฝั่งซ้ายคือตัวนี้นะครับต้องการดูสถานะเกียร์แล้วก็ต้องการที่จะล็อกเกียร์ไม่ให้ใช้เกียร์ เกินที่เราตั้งไว้อย่างเช่น เราต้องการขึ้นเขาเนี่ยอยากใช้แค่4เกียร์ก็ลดมา4เกียร์นะครับอันนี้ต้องแยกกันเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดปรับขับ2ขับ4นะครับขับ2ขับ4 4 High 4 Low นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับคือตัวนี้ปิด ระบบนะครับ ตัวช่วยจอดเทียบด้านข้างเดี๋ยวไปเข้าเกียร์ P ก่อนเกียร์ N ก่อนนะครับจอดเทียบด้านข้างนะครับก็คือกดปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าจอก็จะขึ้นมานะฮะ ให้จอดให้ หา ช่องจอดกำลังค้นหาที่จอดรถทางด้านซ้ายนะครับก็ขยับรถขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะบอกเองเวลาเจอที่จอดนะครับ แล้วลูกค้าบางคนถามลูกค้าบางท่านนะครับถามว่าเอ้ยฝั่งขวาได้ไหมฝั่งขวาได้ครับนะฮะ ก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวฝั่งขวาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวของปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบป้องกันลื่นไถลแล้วก็ล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า แล้วก็ลงทางลาดชันอัตโนมัติ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ครบเลยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ตัวระบบของ Ford เนี่ย มีให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังครับที่บอยแจ้งไปนะครับ ก็จะเป็นเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง และข้อดีของเขาคือเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยเส้นปะครับเห็นไหมเส้นปะก็จะหมุนตามทิศทางที่เราหมุนพวงมาลัยไป นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้ด้วย ซูมนี่ฮะดูระยะใกล้นะครับ เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ ตัวของออปชันอันนี้ออปชันใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ <coughs> ยังไม่รวมในเมนูต่างๆนะครับ ที่อยู่ในหน้าจอนี้อีกประมาณ 4-5 เมนูหลักนะครับ ก็จะมีบอกอยู่ อันนี้เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวบอยมาทำการ present ให้ดูทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับตัว Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak รุ่นแบบรุ่นนี้นะครับ หรือว่าในส่วนของ รถยนต์ Ford รุ่นต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถาม บอยได้นะครับ เบอร์บอยก็เช่นเดิมครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า ID Line บอยนะครับ ก็ sirimongkol นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยฝาก เจ้า Ranger Wildtrak นะครับขับเคลื่อน4ล้อสีดำคันนี้ด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ